เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับซอฟต์พาวเวอร์กัน
รีวิว
ซอฟต์พาวเวอร์กันหน่อย
หน่อยไหม ไหนช็อกมิ้นท์เหรอ
ฉันได้แล้ว
ช็อกมิ้นท์
ช็อกมิ้นช็อกมิ้น
อันนี้ใช่ไหมที่บอกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ใช่
ซอฟต์พาวเวอร์ใหม่
ใหม่ แต่ว่าไม่ใช่เจ้าเดียวกันกับ
กับ
ที่คุณนุ
คุณนุ้งอิงกิน
อันนั้นคือ
้งอิงเขาทาน
ติ้งอะไร
ดื่มใช่ไหม
ติ้งอะไรสักอย่างติ้งแลบ
ติ้งแลบ
ติ้งแลบติ้งแลบ
ติ้งแลบติ้งแลบคือ
ติ้งแลบ
ผมยังไม่ได้กินผมยังดูชอบเลยเนี่ย
เอ้ยสีมันได้นะ
ผมว่ามันนวลนะ
นะครับผมยังไม่เคยดื่มเหมือนกัน
ใช่
อันนี้เดี๋ยวจะมารีวิว
กินเลย
เอาละครับ
เหมือนไวน์
อ๋อโอเคผมนึกออกแล้วทำไมเขาถึงบอกว่ามันเหมือนรสเหมือนยาสีฟัน
เข้าใจไหม ยาสีฟัน
อ่า
ผมว่าเหมือนหมากฝรั่ง
What do you think?
ผมชอบมากเลย อร่อยมาก ผมไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย
จริงไหมเอ้ยไหนชนหน่อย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  เอาหมดแก้วเพื่อน
โอ้มัน
เอ้ยโห มึงจะรีบไปไหนเพื่อน
ต้อง
จุดยืนของผมคือเราไม่กลืนยาสีฟันครับ คุณเจพีบอกมา แต่มันก็ fresh ดีนะคุณผู้ชม
อ๋ออันนี้จะลองอันนี้ก่อนใช่ไหมเอาของปาก่อน
เอาอันนี้ก่อนของปาล์มไว้ท้ายเลย
อ๋อโอเคโอเคกาแฟส้มออเรนจีน่า
เฮ้ยน่าสนใจ
อันนี้คือกาแฟผสม
กาแฟส้ม
กาแฟผสมส้ม
ส้ม
กาแฟส้ม
ผมยังไม่เคยชิม
แต่
อันนี้ก็ไม่เคยเหมือนกัน
แต่คืออย่างแรกเลยในหัวผมขึ้นมาก็คือว่า why
<laughs> กาแฟดำ
ทำลงไปทำไมเข้าใจปะ
ผมมีข้ออ้างผมมีข้ออ้าง
อ่ะ
ฮะ
มันมีข้ออ้างที่เคยบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยแก้แหงนักดื่มที่ดื่มมาอย่างหนักแล้วก็ต้องการทั้งกาแฟแล้วก็น้ำตาลในเวลาเดียวกันมันก็เลยเอากาแฟ
คือ อ๋อเหรอ
วิตามินซ
เอสเปรสีโซ่เนี่ยผสมกับ
น้ำส้ม
น้ำส้ม
คือดูรีบเนาะ
ก็มันแห้งอ่ะมันแห้งไงมันแห้ง
มึง ผมกินแล้วนะเฮ้ยจะไปสาวนั้นทำไมล่ะ
อืม
ป๊าบไปเป็นไงคุณจร เป็นไงมึงหายแห้งเลยไหม อุ้ย ชอบแล้วมันชอบแล้วไม่เคยเกิด
ไม่
ไม่คือมันเหมือนแบบตุ่มรับรสอ่ะ
ขึ้น
มัน confused
มันแบบมัน confuse ใช่มันสับสนชั่วขณะแล้วแบบว่าเฮ้ยไปทางไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดีอะไรอย่างเงี้ยอ๋อรู้แล้วมันเหมือนกินส้มเขียวหวานแบบที่มันยังไม่หวานอ่ะ
มัน confused ไม่ ไม่
ว่ามึงก็ช่างสรรหามาเปรียบเทียบกับเขา
ใช่ไหม หรือว่า
เหมือนกินส้มเขียวหวานที่ยังไม่หวานมึงอย่างอื่นมึงเปรียบเทียบอย่างอื่นไม่ง่ายกว่าเหรอวะ
อ่ะแปมปั๊มเธอมีช็อกมินต์มาแล้วใช่ไหม
ทีนี้ ช็อกมิ้นท์ไปแล้ว
เธอมีกาแฟส้ม
กาแฟส้มไปแล้วเราลองมาหาเมนูที่แบบว่าเฮ้ยยังไงแม่งก็ใช่ดีกว่า
ครับผม เผื่อเป็นซอฟต์พาวเวอร์จากปาล์ม
เผื่อเป็นซอฟต์พาวเวอร์จากผมครับ เอ็มร้อยปีโป้ปั่นครับ ยังไงวันนี้เรารอดฮะ อันนี้นี่ไม่ต้องคิดมากฮะ
คือถ้าพี่ใหญ่บอกว่าน้ำดื่มอันนี้เนี่ยแก้แห้งของจริงนู่นเลยค่ะนู่นเอ็มร้อยปี
โอ้โห โอ้โห
อันเนี้ยแล้วทำไมเขาไม่ดื่ม
โป้ปั่น <laughs> เขายังไม่รู้จักยัง
อเมริกาโน่ออเรนจิน่า
ผมไม่รู้จักไง
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ซื้อ
โอ้
อันนี้ต้นทุนมันน้อยนิดนึงไง
มึงไม่ อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยหน้ามหาวิทยาลัย
<laughs> เราก็กินเราก็กิน
อ๋อ
โอ้ย
โอเค
เด็กมหาลัยกูไหวแค่นี้ ไม่ได้มีเยอะกว่านี้
หลายคนบอกว่าจะไปลองแล้วนะเพราะเธอแล้วนะเฮ้ยคุณผู้ชมมันอร่อย
เอ้ยคุณผู้ชม ต้องลองใช้คำนี้ดีกว่าเหมือนกินความสุขเข้าไปอะ
โอ
โอ้โห จอนแล้วอันนี้สิอ่ะอันนี้เหมือนกินความสุขไหม
้ อันนี้ดื่มแล้วตื่นเลยตื่นเลยตื่นเลย
ตื่นเลย วันนี้วันระหว่างขับรถกลับบ้านกับไทนี่นะกูจะไม่พูดอะไรกับไทนี่นอกจากว่า
เออ เออ
แม่งเป็นเหี้ยอะไรวะส้มเขียวหวานแต่ยังไม่หวานเป็นเหี้ยอะไรวะ
<laughs>